เอาละครับเช้าวันนี้นะฮะเดี๋ยววันเรามี ผู้ เข้ามา ขอดูดวงนะครับพอดีอาจารย์คิดว่าเขา คำถาม เดียวเราก็ตอบคำถามเดียวก็ใช้วิชาการโยกมหาพูดก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้วิชาโหราศาสตร์เพราะวิชาสองอันเนี้ยดูเหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าไอ้วิชาโหราศาสตร์มัน มีมาตรฐานมากมากมากทีเดียวนะครับคราวนี้ก็อย่างเช่นดวงทางขวามือผมเนี่ย ดวงทางขวามือดวงนี้นะครับเขา ถามมาว่า เขาจะไปลงทุน นะครับลงทุนทำธุรกิจในต่างแดนไอเราก็เข้าอายุเขาเลยฮะเพราะว่าวิธีการก็คือง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าเราต้องอ่านเรือนอ่านภพไปเป็นอย่างเช่น ดวงนี้นะฮะดวงที่หนึ่งเนี่ย ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยอายุ50ปีถูกไหมฮะ50ปีมันก็ตกไอเรือนมูละนี่ฮะ ตกเรือนนี้ มูละบริวารมูละมูละบริวารนะฮะ <coughs> เราก็ไปดูที่เลข7ตัวก่อนมันบอกพยายะพันธุ ปิตานะครับพยายะพันธุมูละพยายะเนี่ยแปลว่าถ้าเราจะทำอะไรนะฮะโดยการลงทุนโดยการจะไปตั้งเนื้อตั้งตัวหรือสร้างหลักสร้างฐานเนี่ย เสียนะฮะไม่ใช่ไม่เสียเราต้องดูไปก่อนว่า ไปทำอย่างไรแบบไหนพอเราดูขึ้นไปปั๊บเราก็เห็นว่า พระพฤหัสเนี่ยดาวห้าเนี่ยเป็นมูละนะครับพยายะไปอยู่ที่พันธุปิตาก็แปลว่าการที่เขาจะไปทำอะไรเนี่ย นะครับมันเกี่ยวกับ ญาติพี่น้องเป็นพ่อเดียวกันบิตานี่พ่อเป็นพ่อเดียวกันถามว่าใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เป็นน้องสาวนะครับเป็นน้องสาวแท้ๆของตัวเองคราวนี้เราก็พอมาดูตรงนี้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเข้าไปดูที่ เลขครูก่อนเลขครูท่านว่าอย่างไงนะครับถ้าเลขครูท่านบอกว่า นี่ฮะเลขห้าเลขครูตัวนี้ฮะถ้าท่านบอกว่าอลิไอ้ท่านไม่ใช่บอกว่าอลิท่านบอกว่าทาสาทาสานะครับแปลว่า อ๋ออาจารย์โทษนะฮะ ใช่ฮะเลขครูนะฮะทาสาแปลว่าถ้าไป ลงทุนอย่างเงี้ยเขาก็หมายความว่าญาติพี่น้องเนี่ยเขาก็ยินดี นะครับยินดีที่ จะรับใช้ช่วยเหลือ อย่างจริงจังเพราะเลขครูนี่ก็ถือว่าอย่างจริงจังนะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่าถ้าเรามีคนใช้เลขครูเนี่ยนะเป็นทาสาเนี่ยเลขครูใช้อะไรมันทำให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำให้ ไม่ยอมเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยฝนตกฟ้าร้องมันก็ทำให้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแสดงว่านะฮะเนี่ยที่เขาจะไปลงทุนเนี่ยกับญาติพี่น้องพ่อเดียวกันเนี่ยก็คือน้องสาวก็คือ เขาจะช่วยอย่างเต็มที่คราวนี้พอช่วยอย่างเต็มที่เนี่ยเราก็มาดูฮะพระพฤหัสเนี่ย ในเลขกาลโยคประจำปี 2566 นะครับพระศุกร์เป็นโลกาวินาศแต่พระพฤหัสเขาไปอยู่นู่นฮะอยู่ธงชัย แปลว่าชัยชนะ ที่ไม่ใช่มีใครมาสามารถแย่งชิงชัยชนะนี้ไปได้ก็แสดงว่าการไปลงทุนของเขาในครั้งนี้ ถ้าเขาถามว่า ได้ไหมแต่เราต้องตอบได้ว่าอย่างน้อยต้องดูไปถึง3 ปีข้างหน้าก็คือ66 67 68นะครับถ้า3 ปีนี้ ได้มาเต็มที่แล้วจะหยุดหรือจะเลิกถ้าเดินต่อไปมันจะเข้าสู่ภพมรณะนะครับมันจะมีความเสียหายได้นะครับอันนี้ก็ตอบเข้าไปแล้วส่วนอันนี้นะครับอันนี้นะเนี่ยอันนี้ นะอายุ63 ปีก็ตกพระอังคารเขาถามเรื่องที่ดิน นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะขายหรือจะยังไงแน่แต่ว่าก็ถามมาอย่างนี้เราก็ดูที่พระอังคารก่อนเพราะเป็นตัวต้นเหตุ ของเหตุการณ์นะครับ63 ปี เหตุการณ์ของ คำถามที่เขาถามมาในปีนี้นะครับของการระโยกปีนี้ด้วยนะครับเราก็ไปดูปั๊บอังคารมาจากเลข7ตัวก็คือลาภะกดุมภะ อาตมา ไม่ใช่อาตมาอันตะ ลาภะกดุมภะอันตะมีลาภ นะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินตัวเนี่ยมีลาภเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับมีลาภเกี่ยวกับเรื่องเงินคราวนี้มันมาลงเลข12เนี่ยเลข12นี่ถ้าหากว่าคนเรียนไม่ถึงก็ยังไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะจริงๆแล้วมันคือราหูใหญ่ นะครับนะฮะแล้วก็มันแปลงออกมาเป็นเลข1กับเลข3อาทิตย์กับอังคาร นะครับแปลว่าเนี่ย ไอ้เงินทองการงานที่เขาทำอยู่เนี่ยงานการงานรายได้ที่เขาทำอยู่เนี่ย มันเป็น ของสามีนะอาจจะตายไปแล้วหรืออาจจะเลิกกันแล้วนะครับ แต่ว่า มันอย่างนี้นะเพราะคู่นี้มันเป็นคู่รามันเป็นราหูปีส่วนมากก็จะหย่ากันเลิกกันแต่อันนี้เราไม่รู้ว่าหย่ากันเลิกกันหรือตายไปแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยถามเขาแต่ผมถามมาแล้วนะคือตายแล้วนะครับตายแล้วเขาก็ถือว่าเป็นสมบัตินั่นแหละนะครับเป็นสมบัติของคนคนนี้นะครับเรื่อง สถานที่พักผ่อนท่องเที่ยว นะครับในจังหวัดภูเก็ตแล้วเนี่ยนะครับเป็นที่ที่มีราคาแพงแหละนะฮะนะครับเขาก็เลยอันนี้พอเรารู้วัตถุประสงค์ตรงนี้แล้วนะครับเป็น ตัวเขาเนี่ย อันตะกระดุมพระ กัมมะ บนราหูราหูก็คือ อาทิตย์เนี่ยมาจากตัวนี้ ที่ของสามีต่างประเทศต่างชาติ คนสามีต่างชาติอธิบายใหม่นะครับที่สามีต่างชาติเนี่ยโภคาปัตตนิ มรณะเป็นคู่ของที่ของสามีต่างชาติแล้วคราวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น1กับ3 1เลข1กับเลข3เลข1ตัวนี้กับเลข3ตัวนี้นะครับตามหลักของเขานะฮะตามหลักของครูบาอาจารย์เขาวางไว้ให้นะครับมันก็กลายเป็นว่าเลขนี้เป็นเกษตร ก็เป็นของเขาแน่นอนนะครับเป็นของเขาแน่นอนก็คือน่าจะเป็นสามีตายแล้วทิ้งมรดกทิ้งทรัพย์สินไว้ให้เพื่อให้เขาไปทำมาหากินเห็นไหมฮะ อุปหาอุปถัมภ์ตัวนี้ มีมหาอุปถัมภ์ กาลโยคจรเป็นอธิบดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขามาถามเรื่องที่ค้าขายที่ดินคือเขามีคนมาซื้อแล้วเขายังไม่ตัดสินใจไม่ถูกก็มาถามอาจารย์นะครับจะถามอาจารย์ว่านั่นไหมอาจารย์ก็บอกแล้วแต่คุณ นะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะ ไปชี้นำเพราะไอ้มันเป็นลาภใหญ่ของเขานะครับไม่สามารถชี้นำได้แต่ถ้าเรานั่งดูให้ดีนะเหตุการณ์ที่จะเกิดต่อไปกับลาภใหญ่ของเขาก็คือชุดนี้กับชุดนี้ นะ ชุดนี้กับชุดนี้ นะครับถ้า เอาขอโทษชุดนี้กับชุดนี้ฮะอังคารคือต้องอังคารกับพระพุธนะฮะ นะครับ อังคารพุธนี่7นะฮะนี่3เดี๋ยวใช่ไหม1 2 1 2 3 4อันนี้4นะอังคารตัวนี้กับพระพุธตัวนี้เห็นไหม พี่น้อง นะฮะลาภ คู่นี้ก็หมายความเตือนเข้าไปเลยนะครับถ้าคุณขายที่ดินได้เงิน หลายล้านเนี่ย <laughs> จะมี ฝูงสุนัขหมาป่าอะไรเข้ามายุ่งด้วยไหมนะครับถ้าเข้ามายุ่งด้วยก็ระวังให้ดีนะครับหมายถึงพี่น้องเขานั่นแหละฮะแล้วก็ถ้าอันนี้นะครับอันนี้ก็คือ แน่นอนฮะ ท่านนาง พันธุ พยายะเห็นไหมฮะ ก็หมายถึงว่า เงินที่ได้มาเนี่ยท่านนางเงินกับเงินนี่ถือว่าเป็นเงินชาติที่แล้วของเขานะฮะแสดงว่าเขาทำบุญอะไรไว้ดีมากถึงมาได้ในชาตินี้เยอะทีเดียวนะครับเพราะที่ภูเก็ตนะครับที่แถว ใกล้ทะเลแพงเนี่ยนะครับก็ทำบุญไว้ดีมากพอทำบุญไว้ดีมากก็นี่ฮะมันจะ มีปัญหาตรงนี้นะครับนะ เพราะเขาเป็นคนสิทธิโชคนี่แสดงว่าเขาได้โชคดีนะเขาต้องได้อยู่แล้วนะครับมาปีนี้มันเป็นธงชัยแล้วถ้าเกิดว่ามันเลื่อนต่อไปเลื่อนต่อไปมันจะเข้าพบพวกมรณะอะไรอะไรแล้วแต่นี่คือกรรมใหม่ที่มันเดินโคจรได้นะอันนี้คือกรรมเก่าของเขาเขาต้องได้อยู่แล้ว นะครับหมายความของเขาเขาต้องได้อยู่แล้วนี่คือการ ที่ท่านจะต้องใช้วิชาการโยกดูนะครับมัน หลักของมันก็คือหนึ่งเนี่ย อ่านไอ้พวกนี้อ่านให้เก่งอ่านดาวนี้ให้เก่งอ่านดาวกระทบเรือนกระทบเรือนนะฮะให้เก่งแล้วก็ตีความหมายของเลขครูตีความหมายของกาลโยคให้เก่งแล้วเข้าอายุแป๊บเดียวรู้เลยว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะครับเอาละครับคลิปนี้คงให้ความรู้ตอนนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัดอีก ที่นี่มันตัดเก่ง นะฮะ